มาโอเค นี่ จาก adidas นะครับส่งมาให้ครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องรอรีวิวกันนะฮะว่าในกล่องนี้มีอะไรนะครับ กล่องสีดำเลย นี่ แดนมาแล้วฮะ นี่ครับแหมสวยไหม Ultra Boost 5 Ultra Boost 5 นะครับ รุ่นนี้คือ Ultra Boost 5X นะครับ 5X แกะกล่องรอรีวิวกันนะครับ นี่ หยิบมาสองข้าง <laughs> นี่ครับ มาดู อ่ะ หมุนตัวดูหนึ่งรอบก่อน Ultra Boost 5X เป็นไงครับ สวยไหมครับเพื่อนๆครับ ชอบกันไหมครับ นี่ เก็บเชือกนิดนึง โอเค ผมว่าดีไซน์ครั้งนี้ปรับมานี่ ดูซิ่งขึ้นเยอะเลยนะ ถ้าเทียบจากของเดิมนะครับ Ultra Boost รุ่นที่ 23 นะ อันนี้ Ultra Boost Light ของปีที่แล้ว 23 Ultra Boost Light ครับ ปีนี้รุ่นที่ 24 Ultra Boost นะครับ มีชื่อว่า Ultra Boost 5 รุ่นนี้เป็นรุ่น 5X เขาจะมี 2 รุ่นนะ มี 5 กับ 5X ครับ โอเคนะครับ ลายสีของโฟม โฟมเป็น Light Boost ครั้งที่แล้วก็ Light ใช่ไหม ครั้งที่แล้วก็ Light Boost ครั้งนี้ก็ Light Boost นะครับ นี่ไล่สีของโฟมมาเป็นแบบนี้นะครับ หน้าผ้า ผ้า Primeknit แน่ ๆ เลยนะ เหนียว กระชับดีนะครับ นี่ยังไม่ได้ลองนะครับ เพิ่งแกะกล่องมา เรามาดูกันก่อนนะครับว่าหน้าตาเป็นอย่างไรกันบ้าง ลิ้นรองเท้าเป็นแบบ knit เหมือนกันเพราะว่าทำเย็บติดกระชับมากับหน้าผ้าเลยนะครับ โลโก้ adidas นี่ พาด3แถบแบบนี้เลย จริงๆแล้วทรงดีไซน์เนี่ยมันทำให้ผมนึกถึงตอนที่เป็นรุ่น นะ19 หรือเปล่านะถ้าเพื่อนๆจำดีไซน์ประมาณเนี้ย ถ้าเพื่อนๆใครจำได้เนี่ย คอมเมนต์บอกทีนะ น่าจะ 19 20 มั้งแถวๆเนี้ยน่ะดีไซน์มันจะโทนๆเนี่ยฮะ ถ้าใครเคยมีรุ่นนั้นนะช่วย คอมเมนต์บอกกันมาคุยกันมานะครับแล้วก็ด้านหลังก็จะมีโครงแข็งแบบนี้นะครับ เท่าที่ผมจับดูตอนนี้นะ จับน้ำมันจับสัมผัสของน้ำหนักเนี่ยมันมีความเบา นะครับ มันรู้สึกเบาขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราชั่งน้ำหนักกันดีกว่า ว่า Ultra Boost 5X คู่นี้ในขนาด 9.5 UK 10 US เนี่ยจะน้ำหนักประมาณเท่าไหร่นะครับ เครื่องชั่งน้ำหนักพร้อม ตาแดง 286 กรัม ในขนาด 9.5 UK หรือว่า 10 US นะครับ 286 กรัม ครับ หมุนตัวให้ดูอีกรอบหนึ่ง ผมว่า ครั้งนี้เนี่ยทำดีไซน์มา สวยเลยนะครับ แล้วก็การไล่สีของตัวชั้นโฟม midsole ด้านหน้าเป็นสี ส้มชมพูแล้วต่อมาด้านท้ายเป็นสีเทาแหม สวยงามดีนะครับ จริงๆผมไปเห็นที่ ช็อปมาแล้วนะช็อปมีสีดำด้วยนะครับ สีดำ เดี๋ยวเรามา ทดลองกัน แล้วผมจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกทีนะครับว่า Ultra Boost 5 Ultra Boost 5X รุ่นนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับผม โอเค คลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย แกะกล่องรอรีวิว